คนบ้าคุณนุ่น
หมด ต่อ
สวัสดีครับ อันนี้ก็เป็นวิหารพระนอนนะครับ
วัดป่าประดู
ตรงนี้ วัดป่าประดู่จังหวัด Rayong นะครับ
Rayong
ครับ ไปกันเลยครับ ไปดูกันเลยครับ อันนี้ก็เป็น ศาลาการประเรียนนะครับ โดยพระเทพ คุณาทานนะครับ เป็นเจ้าวาดของวัดนี้นะครับ ไปดูกันต่อเลยครับ ที่อยู่มี ที่อยู่ของวัดนะครับ
อ๋อไปไปเข้าไป
เลขที่ ห้าสามนะครับ เปิดก็เลยครับ
ไกด์
นะครับเป็นป้ายวัดป่าประดู่ พระอารามหลวงนะครับ เลขที่ห้าสามถนนสุขุมวิทตำบลท่าประดู่ อำเภอเมืองจังหวัด Rayong ฮินะครับ
ทางออก
เชิญชมครับ เชิญไปชมฝั่งนู้นเลยครับ ฝั่งโบสถ์นะครับ ตอนนี้ก็มีคน มีผู้เข้ามาเยี่ยมชม การะ กันอย่างเนืองแน่นนะครับ
พระวิหารพระพุทธไสยาสน์ อ๋อ
มา ที่นี้มาอีกรอบมาเจอ ใช่ ใช่ตึกมาเซเว
พด พดไปผ้าดิ
ที่ Rayong อยู่วัดเพนี่แหละ
ครับ ครับไหว้พระครับ
ถือไว้ก่อนถือถือถือไว้ก่อน
เดี๋ยวเราจะเข้าไปอ่า ไหว้
พระนอนครับ
พระนอนนะครับ พระพุทธไสยญาติใช่ไหมครับ
เงียบๆนะเงียบๆ
ใช่ครับ
อ่าครับ
เพราะว่าเดี๋ยวพระจะตื่น
อ๋อ
พระนอน
พระเจ้าไม่เวียนด้วย ที่นี่เป็นปางฝันนะครับ
ฮะ
ปางฝัน ที่จะเป็นปางฝันพระปางปรินิพพานจะอยู่แบบนี้
อ่า
แต่อันนี้จะเป็นฝันนะครับแล้วก็เอียงด้านนี้ ผิดคนละด้านคนละด้าน
อ๋อ
คนละด้านนะ
ครับอันนี้ความพิเศษครับ
ปางอะไรนะ
อืม
ปางฝันครับฟังใช่ครับ
ปางฝัน
จะมีลักษณะสังเกตพระนอนจะมีแบบนี้กับแบบนี้แขนราบ
อ๋อ อืม แบบนอน
ใช่ครับจะมี
ตั้ง
อันนี้
สองแบบ
นี่เป็น
แขนลาบ
อันนี้แขนตั้งครับแขนตั้งแล้วเป็นหน้าแขนตั้ง
อ๋อแขนอ๋อขวา
แขนตั้งคือนอนแขน
โอ้ถ้าแขนลาบ
ใช่ฮะอันนี้คือนอน
ตั้ง อ่า
อันนี้คือนอนแต่ไม่ใช่ไม่ใช่ปางพระพุทธไสยาสน์
ยังยังไม่ใช่ปางปรินิพพาน
อืม
จะไม่ใช่ นะครับเสร็จตรงนี้ต่อด้วยลอดพระอุโบสถครับเก้ารอบ
เก้ารอบ
ลอดใต้ลอดใต้ ด้านล่างจะเป็นเป็นลูกนิมิตที่ทำมาจากศิลาแลงครับด้านล่างเป็นโบสถ์เก่าอายุนับร้อยปีครับด้านนี้
อ่า โอ้ รอดรอดเพื่ออะไรนะครับ
เป็นสิริมงคลกับตัวเรานะนะครับ
อ๋อรอด
แล้วก็อีกด้านหนึ่งที่เราเห็นตรงนี้คือต้นตาลที่ผมเล่าให้ฟังว่า มีลักษณะต้นที่ยาวคดเคี้ยวที่เหมือนพญานาคครับตอนนี้เหลือสั้นแค่นี้แต่จะมีรูปให้ดูอยู่
อ่า
นะรูปให้ดูอยู่ว่าลักษณะของความยาวต้นตาลเป็นยังไงก็บอกเหมือนพญานาคมากต้นยาวจะเหลือแค่นี้
อ่า อ๋อต้นตาลแบบพญานาค
ใช่ครับ ครับ
อืม
ต้นนี้ฮะที่ที่เป็นพวงมาลัยพาดพันอยู่เนี่ยครับ อ่าจะจะมีรูปอยู่จะมีรูปอยู่ตรงตู้
เอาไม่เหลือแค่นี้
ตายหมดอายุนานอายุเยอะ
ยืนต้นตาย
ทำบุญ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 นะครับเดี๋ยว
เอาไปทำบุญ
เราจะไป
ทำร่วมกันก็ได้ไป
สักการะกันนะครับ
ด้วยกัน
พระพุทธไสยญาตินะครับ
พดพดมาไหว้มาไหว้
นะครับเราก็ใส่ ตู้อนุโมทนาก่อน
อ่าใส่ตู้ไป
ครับ
ทำด้วยกัน
ครับ
โอเค
ใส่ตู้ได้แต่อย่าเข้าไปนอนนะครับนี้นะครับ
<laughs>
อ๋ออันนี้ใส่ตรงนี้นะ
พี่ พี่ก็ทำไป
ครับ
เออ
ทำบุญร่วมกันนะครับ การะเพื่อเป็นการรำลึกถึง
โชว์แบงค์พันนะครับจะใส่แบงค์ยี่สิบ
พระพุทธพุทธคุณพระธรรมคุณและพระสงฆ์นะครับ
ไหว้ก่อน
ครับเดี๋ยวเราไปกราบพระกันนะครับช่วงนี้นะครับ
ไหว้ไหว้ไหว้ ไหว้
เดี๋ยวเราไปรับดอกไม้ธูปเทียนฝั่งโน้นครับ
ไหว้ไหว้นี่ก็ได้ไหว้เฉยๆก็ได้ ไม่เป็นไรไหว้ได้เหมือนกัน ได้บุญหมดเลย นี่ นะโมตัสสะ
คำบูชาใช่
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ยัสสะนุภาวะโตยัสสาเนวทัสเสน
ยัสสะนุภาวะโตยักขา
ปินสนัง
เนวทัสเสนติ ปิงสนายัมหิเจวะนุยุนชะชันโตรัตติน
ยิน
ทิวะมะตันทิโต สุขังสุปฏิสุตโตจะปาปัง
ยินจะ กิจิ
กินจินปัสสติ
เทวมาทิ
เอวมาทิ
คุนูปิตัง
คุนูเปตัง ปรัต
ปะริ
ปริ ตัน
ตันตัมพระนามเห
ตัมพะนามเห บทย่อก็เป็นติหังตะโชโต โรตินังนะครับแปดจบนะครับตอนนี้
จะถ่ายไหมไม่ถ่ายนะ
แปะ
เป็นปางใส่ยากนะครับ ก็สามารถมาปิดทองกันได้
พดไป พด
นี่คือรอยของพระพุทธบาทนะครับ เป็นรอยพระพุทธบาทจำลองนะครับ แต่ไม่ได้แต่ขนาดประมาณ ยาวร้อยสามสิบเซนติเมตรรอยพระพุทธบาทจำลองนะครับ
รอย รอย อ๋อนี่
ครับ อายุกว่าหนึ่งร้อยปีนะครับทีนี้เก่า
พอบาทนี้
เก่าแก่มากนะครับ
นี่นะ
ใช่ครับนี่ครับ อายุกว่าร้อยปีนะครับ รอยแบบจำลองครับ ใช่ เก่าแก่มาก ร้อยก็ได้
พดไปพด พด อ่านข้างล่างเนี่ยแล้วก็อธิบาย
อันนี้ก็คือเป็นพระพุทธรูปปางต่างรุ่นเป็นปางบำเพ็ญทุกขกิริยานะครับ ก็จะ หอมนะครับอันนี้เป็นพระปางมาลัยโปรดสัตว์นรกนะครับ นี่ก็เป็นปาง ปางมารวิชัยนะครับตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นพระศรีอริยเมตไตรนะครับ มีหลายปาง อันนี้ปาง ปฐมเทศนานะครับอันนี้นะครับหรือปางแสดงธรรมจักรนะครับ ตัวนี้ก็เป็นเอ่อ เป็นหลวงพ่ออะไรครับ
หลวงพ่อทันใจ
หลวงพ่อทันใจนะครับ
ตั้งนะโมสามจบ
ครับเป็น
แล้วภาวนาพระคาถาบูชาหลวงพ่อทันใจ ตั้งนะโมตัสสะนะ
ครับนะโมสามจบนะครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ครับ
ตะกุกะตะกะ จายาริโยเอวังวันตาอหังวันทามิสัพพทาตั้งจิตอธิษฐานขอให้
อันนี้พระประจำวันอาทิตย์นะครับ
อืม
ปางปางถวายเนตรนะครับปางที่ ปางถวายเนตรเนาะยืนแบบนี้นะครับ
ไป
ฝั่งนี้นะครับก็จะเป็น พระประจำวันจันทร์นะครับปางห้ามญาตินะครับตรงนี้ครับ เป็นพระปางห้ามญาติ
วันจันทร์นะวันนี้วันจันทร์นะ
พระประจำวันจันทร์ครับ
อ่านี้
ส่วนรูปนี้จะเป็นพระ ปางประจำวันอังคารปางไสยญาตินะครับ เหมือนกับองค์ใหญ่นี่ครับองค์ใหญ่ที่เราเห็นกันนะครับตัวนี้ก็เป็น
อืมอืมอืม
ปางอุ้มบาทเป็นพระประจำวันพุธนะครับ นะครับปางอุ้มบาทนะครับแล้วก็ มองเห็นง่ายนะครับตอนนี้เป็นพระ ปางสมาธินะครับท่านกำลังขัดสมาธิอยู่เป็นพระประจำวันพฤหัสบดีนะครับ ตอนนี้คือ เป็นปางลำพึงอ๋อวันนี้ปางลำพึงนะครับเป็นพระประจำวันศุกร์นะครับ นี่คือปางปางนาคปกนะครับเป็นพระประจำวันเสาร์นะครับ อันนี้น่าเป็นปางโปรดสัตว์นะครับองค์นี้นะครับ ปางโปรดสัตว์นะครับ
อืม
ขณะนี้ก็จะมี นักท่องเที่ยวท่านหนึ่งกำลังเดินมาปิดทองหลังพระนะครับ ดีนะครับปิดทองหลังพระนะครับ
ไป
พระจะงามไม่สมบูรณ์ถ้าไม่มีคนปิดทองหลังพระนะครับ
อืมใช่ใช่ใช่
ไหนนะพระประจำวันพุธ อ๋อวันพุธ
โอเค
ปางอุ้มบาตร
อืม
ผมเนี่ยวันพุธ
อืม
ปางอุ้มบาตรนะครับ
บาทอันนี้ปางสมาธิ
รู้สึกว่าเป็นเป็นวันพุธนะครับปางอุ้มบาตรนะครับ
วันพฤหัสโอเคปะ เดี๋ยวเราจะไปตรงไหนกันอีก
จะเยี่ยมชมกันที่ต้นตาลครับ
โอเค
อายุกว่าร้อยปีนะครับ